ทุกคนครับตอนนี้นะเป็นเวลาเที่ยงคืน 20 นาทีนะผมจะซื้อ skin อเลสเตอร์นะฮะเป็นคนแรกปะวะไม่รู้แหละตีเป็นคนแรกเลย <laughs> เอาเลยนะพร้อมยังนี่เลยร้านค้าครับทุกคนครับมาดู skin อเลสเตอร์ครับทุกคนครับ นี่ฮะทุกคนฮะมา นี่ สวยหรูโกเก๋ฮัลโหล เอาแล้วนะฮะมาดูกันฮะปลดล็อกล่วงหน้า เอาเลยครับผม ยืนยันครับผม เรียบร้อย ใช้เลยจ้าเอ้ยทุกคนดูนี่ เฮ้ยมันต้องมาของมันต้องมาแล้วทุกคนเอาแล้วฮะมา เปลี่ยนกรอบเลย
ใช่
เปลี่ยนกรอบเลยโปรไฟล์ เฮ้ย ฮัลโหลทุกคน อ่ะทุกคนช่วยเชิญพี่กลับเข้าทีมหน่อยครับผม <laughs> ช่วยเชิญพี่กลับเข้าทีมหน่อยนะฮะ ก็ ดูโปรไฟล์ด้วยนะ กรอบได้ถาวรเลยไหมครับน่าจะถาวรนะลูก มันขึ้นว่าถาวรป่ะไม่แน่ใจอะ เนาะใช่แม่คือดีเลยอะอ่ะพร้อมลุยลูกลุย เลยลุยเลยลูกอเลสเตอร์ต้องมาแล้วอะ skin ใหม่อะ
รูปไป
ดูดิทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเอาอะทุกคน เฮ้ยโคตรสวยอะอเลสเตอร์ย้อมสีย้อมอะไรก่อนดูก่อนไอ้หนุ่ม
เลสเตอร์ยอมสี
ย้อมอะไรก่อนนี่ ไม่เคยมี skin เลสเตอร์สวยขนาดนี้มาก่อน แลดูแม่ชอบ skin นี้มากดูลูก
เนี่ยงั้นโยนแล้ว
ลูกดูลูกดูลูกดูดูลูกดูโอ้เป็นไง นี่โอ้โหโคตรเอาอะ แล้วเขาจะร้อง อยากเห็น skin นักบาสโอ้โห ลง
เล่นแม่งดิเล่นแม่งดิ
โอ้ skin มันสีโอ้ย skin มันสีทองโคตรสวยอะทุกคน
มี
skin สวยมาก
ไม่โดนแล้ว
ดูทุกคนดู skill นะดูนะ
เฮ้ย
ดูดิ เฮ้ย ดูวางวงนะดูวง
เฮ้ยแดงไปแล้ว
ดูวงดูวงเฮ้ยโอ้โหโคตรเอาอะ solo queue แล้วหนึ่ง
แลมเบอร์
เอาเลยแล้วกันเอาเลยแล้วกันครับผม
จับที่จับที่
ไม่ได้มองเลยเอาจริงท่าเป็นไงวะเอ้ย solo queue อีกแล้วฮะ โอ้โห skin ใหม่นะฮะ skin ใหม่เป็นเหตุสังเกตได้ครับผม ตรงกลางอีกว่า สวยงาม solo queue ครับ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวจบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาหมอแป๊บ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 ฝากช่องฝากช่อง
ไปสวย
ฝากช่องฝากช่อง ฝากช่องเอาคลิปไม่เข้าอีกเวรกรรมคลิปไม่เข้าอีก
เอาแล้ว
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนเกือบแตก
อุ๊ย อุ๊ย
เดี๋ยว
อุ๊ย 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 อุ๊ย
เฮ้ยมันด่าผู้ใหญ่
อุ๊ย
มันโมโห มันโมโหอะไรวะ
อุ๊ยทำไมเขาด่าฉันงั้นน่ะ อุ๊ยฉันใจหายเลยอ่ะ